14 ประโยคขายฝัน Passive Income ที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด แทบทุกคนอยากมี Passive Income แต่เส้นทางมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่คนบางกลุ่มขายฝันว่ามันทำง่ายและได้เร็ว วิดีโอนี้จะมาเปิดเผย 14 ประโยคขายฝัน Passive Income ที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด พร้อมข้อเท็จจริงที่คุณต้องรู้ ข้อ 1 เสือนอนกินแค่รอเงินไหลเข้าบัญชี ภาพฝันของ Passive Income ที่ถูกขายกันจนติดตลาด คือการนอนอยู่บ้านเฉยๆ แต่มีเงินไหลเข้าบัญชีแบบไม่ต้องลงแรงจริงจัง ฟังดูง่ายและน่าดึงดูด แต่ความจริงกลับต่างออกไปโดยสิ้นเชิง การสร้าง Passive Income ต้องใช้ความพยายามมหาศาล ทั้งการวางแผน ลงทุนเวลาและการสร้างระบบที่ทำงานได้จริง อย่าหลงคิดว่าความสำเร็จจะมาจากการนั่งเฉยๆ เพราะเบื้องหลังความสำเร็จของคนที่ทำได้จริงนั้นเต็มไปด้วยหยาดเหงื่อและการลงมือทำ คนที่เชื่อว่าแค่รอก็รวยกำลังเข้าใจผิดอย่างร้ายแรงในเส้นทางนี้ ข้อ 2 แค่ซื้ออสังหาแล้วปล่อยเช่า Passive Income ที่มาพร้อมสูตรสำเร็จ ซื้ออสังหาแล้วปล่อยเช่า ฟังดูง่ายเหมือนเกมเด็กเล่น แต่ความจริงซับซ้อนกว่านั้นมาก การซื้ออสังหาไม่ได้แปลว่าคุณจะได้ผู้เช่าทันที ไหนจะค่าซ่อมบำรุง ค่าการตลาด หรือแม้แต่ความเสี่ยงจากผู้เช่าที่ไม่จ่ายเงิน การลงทุนในอสังหาต้องอาศัยทั้งความรู้ ความเข้าใจตลาด และการบริหารจัดการอย่างละเอียด การเชื่อว่าซื้อแล้วรวยทันทีอาจทำให้คุณต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงินที่คาดไม่ถึง การปล่อยเช่าไม่ใช่เรื่องง่าย อย่าหลงคิดว่า Passive Income จะมาแบบไม่ต้องออกแรง ข้อ 3 แค่ซื้อหุ้นปันผลแล้วรอเงินไหลเข้า Passive Income จากหุ้นปันผล ฟังดูเหมือนเส้นทางสู่ความรวยแบบไม่ต้องทำอะไร แต่ความจริงคือโลกไม่ได้ใจดีขนาดนั้น การลงทุนในหุ้นปันผลต้องใช้ความรู้และการวิเคราะห์อย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่ซื้อแล้วรอเงินไหลเข้าบัญชีแบบเสือนอนกิน คุณต้องคัดเลือกหุ้นที่มีพื้นฐานแข็งแกร่ง ติดตามผลประกอบการและบริหารพอร์ตการลงทุนอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ปันผลที่ได้รับยังขึ้นอยู่กับสถานการณ์เศรษฐกิจและการบริหารงานของบริษัท การหวังว่าหุ้นปันผลจะให้รายได้แบบสบายๆ โดยไม่ต้องทำอะไร อาจกลายเป็นฝันสลายหากเลือกลงทุนผิด อย่าหลงเชื่อว่าการซื้อหุ้นปันผลคือทางลัดสู่ Passive Income ข้อ 4 รวยเร็วเหมือนปาฏิหาริย์ หนึ่งในความเข้าใจผิดที่ใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับ Passive Income คือความคิดว่ามันจะทำให้คุณรวยเร็วเหมือนปาฏิหาริย์ ความจริงคือทุกการสร้างรายได้ต้องการเวลาความพยายาม และการวางแผน ไม่มีทางลัดที่ปลอดภัยหรือง่ายดาย รายได้แบบ Passive Income มักเป็นผลจากการทำงานหนักในช่วงแรก ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นข้ามคืน การเชื่อในความรวยเร็วอาจทำให้คุณพลาดตกหลุมพรางการลงทุนที่เสี่ยงสูงและไม่มีความมั่นคง ความสำเร็จแท้จริงไม่ได้มาจากปาฏิหาริย์แต่มาจากความรู้และการลงมือทำที่ต่อเนื่อง ข้อ 5 แค่ set up ระบบทำเงินแล้วไม่ต้องทำอะไรอีกเลย Passive Income ที่ขายฝันว่าแค่ set up ระบบครั้งเดียวแล้วปล่อยให้มันทำเงินตลอดไป ฟังดูง่ายและน่าสนใจ แต่ความจริงไม่ง่ายขนาดนั้น ระบบทุกระบบต้องการการดูแล อัปเดต และปรับปรุงเพื่อให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์ ระบบเช่าหรือการลงทุนในสินทรัพย์ นอกจากนี้สถานการณ์ตลาดและพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การนิ่งนอนใจว่าเซตระบบแล้วจะทำเงินไปตลอดคือความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ ความสำเร็จใน Passive Income ต้องการการติดตามและการปรับกลยุทธ์อย่างต่อเนื่อง อย่าหลงเชื่อว่าแค่ตั้งระบบแล้วทุกอย่างจะราบรื่น ข้อ 6 ไม่มีความเสี่ยง อีกหนึ่งในความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับ Passive Income คือการคิดว่ามันไม่มีความเสี่ยง ความจริงคือทุกรูปแบบของรายได้ต้องเผชิญความเสี่ยงเสมอ ไม่ว่าจะเป็นความผันผวนของตลาด การเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจ หรือปัญหาด้านการบริหารจัดการ เช่น ธุรกิจที่ดูมั่นคงอาจเจอการแข่งขันที่รุนแรง หรือสินทรัพย์ที่ลงทุนอาจมีมูลค่าลดลง การสร้าง Passive Income ต้องการความเข้าใจในความเสี่ยงและการเตรียมแผนรับมือ อย่าหลงเชื่อในภาพลวงตาว่าคุณจะทำเงินได้ง่ายๆ โดยไม่มีสิ่งใดต้องกังวล ความเสี่ยงคือส่วนหนึ่งของทุกความสำเร็จ ข้อ 7 รายได้ไม่มีวันลด อีกหนึ่งความเข้าใจผิดของ Passive Income คือการคิดว่ารายได้จะมั่นคงและไม่มีวันลดลง ความจริงแล้วรายได้ทุกประเภทล้วนมีความผันผวน เช่น หุ้นปันผลอาจลดลงในช่วงเศรษฐกิจซบเซา ค่าเช่าอสังหาริมทรัพย์อาจลดลงหากมีคู่แข่งมากขึ้น หรือธุรกิจออนไลน์อาจเจอปัญหาความนิยมลดลง การสร้าง Passive Income ต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ความสำเร็จไม่ได้มาจากการหวังรายได้คงที่ แต่จากการวางแผน บริหารความเสี่ยง และปรับตัวตามสถานการณ์ อย่าหลงเชื่อในคำว่ารายได้ไม่มีวันลด เพราะนั่นคือภาพฝันที่ห่างไกลจากความจริง ข้อ 8 เริ่มต้นง่ายไม่ต้องใช้ความรู้ ความเชื่อที่ว่า Passive Income เริ่มต้นง่ายและไม่ต้องใช้ความรู้เป็นเรื่องเข้าใจผิดโดยสิ้นเชิง การสร้างรายได้แบบนี้ต้องการทั้งความรู้ ความเข้าใจตลาดและการวางแผน เช่น การลงทุนในหุ้นต้องศึกษาแนวโน้มเศรษฐกิจ การปล่อยเช่าต้องเข้าใจการบริหารทรัพย์สิน หรือการทำธุรกิจออนไลน์ต้องมีทักษะด้านเทคโนโลยี การเริ่มต้นแบบไม่มีความรู้มักนำไปสู่ความล้มเหลว หรือการเสียเงินโดยไม่จำเป็น อย่าหลงคิดว่า Passive Income คือเรื่องง่าย การลงทุนในความรู้และการพัฒนาตัวเองคือก้าวแรกที่แท้จริงในการสร้างรายได้แบบยั่งยืน ข้อ 9 ไม่ต้องมีทุนก็รวยได้ คำกล่าวที่ว่า Passive Income ไม่ต้องใช้ทุนก็รวยได้ เป็นความเชื่อที่ทำให้หลายคนหลงผิด ความจริงคือทุกการสร้างรายได้ต้องใช้ทรัพยากร ไม่ว่าจะเป็นเงินทุนเวลาหรือความพยายาม เช่น การลงทุนต้องใช้เงินเริ่มต้น การสร้างธุรกิจออนไลน์ต้องการต้นทุนด้านเวลาและทักษะ แม้บางแนวทางดูเหมือนเริ่มต้นได้ฟรี แต่ความสำเร็จในระยะยาวต้องอาศัยการลงทุนในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเสมอ การเชื่อว่าคุณสามารถสร้างรายได้โดยไม่ต้องลงทุนอะไรเลย มักทำให้คนมองข้ามความจริงและพลาดโอกาสที่จะวางแผนอย่างถูกต้อง ข้อ 10 ไม่ต้องใช้ความรู้แค่ทำซ้ำคนสำเร็จ หลายคนเชื่อว่าการสร้าง Passive Income เพียงแค่ทำซ้ำในสิ่งที่คนอื่นสำเร็จมาก่อนก็เพียงพอ แต่นั่นคือความเข้าใจผิด ความสำเร็จของแต่ละคนมาจากปัจจัยเฉพาะตัว เช่น ความเชี่ยวชาญ สถานการณ์ตลาด หรือเครือข่ายที่แตกต่าง การเลียนแบบโดยไม่เข้าใจอาจทำให้เจอปัญหาและล้มเหลว Passive Income ต้องการความรู้และการปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับบริบทของตัวเอง การทำซ้ำไม่ใช่ทางลัดสู่ความสำเร็จ แต่ความเข้าใจในสิ่งที่ทำคือสิ่งสำคัญที่จะพาคุณไปสู่เป้าหมายได้จริง ข้อ 11 แค่มือถือและอินเทอร์เน็ตก็รวยได้ คำกล่าวที่ว่าแค่มือถือและอินเทอร์เน็ตก็รวยได้ทำให้หลายคนเข้าใจผิดว่า Passive Income เป็นเรื่องง่ายเหมือนคลิกไม่กี่ครั้ง แต่ความจริงไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แม้ว่ามือถือและอินเทอร์เน็ตจะเป็นเครื่องมือสำคัญ แต่การสร้างรายได้ต้องการทั้งความรู้ทักษะและความมุ่งมั่น การทำเงินออนไลน์ เช่น การขายของหรือสร้างคอนเทนต์ ต้องใช้เวลาและความพยายามในการดึงดูดลูกค้าและแข่งขันกับตลาด การเชื่อว่าเพียงแค่มีเครื่องมือก็รวยได้นั้น อาจทำให้คุณมองข้ามกระบวนการที่แท้จริงของการสร้างรายได้ที่ยั่งยืน ข้อ 12 สร้างครั้งเดียวรวยตลอดชีวิต ความคิดที่ว่า Passive Income สร้างครั้งเดียวแล้วรวยตลอดชีวิต เป็นภาพฝันที่สวยงาม แต่ความจริงแตกต่างอย่างมาก แม้คุณจะสร้างระบบที่ดีในช่วงแรก เช่น ธุรกิจออนไลน์ หรือการลงทุนในสินทรัพย์ แต่ทุกระบบต้องการการดูแล ปรับปรุง และติดตามผลอย่างต่อเนื่อง ตลาดเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ หากไม่มีการพัฒนาธุรกิจหรือการลงทุนอาจล้มเหลวได้ ความสำเร็จระยะยาวมาจากการอุทิศเวลาและการทำงานต่อเนื่อง อย่าหลงเชื่อว่าการสร้างรายได้แบบ Passive Income จะสำเร็จง่ายๆ โดยไม่ต้องลงแรงอีกเลย ข้อ 13 ทำการตลาดออนไลน์แป๊บเดียวเดี๋ยวก็รวย การตลาดออนไลน์อาจดูเหมือนง่ายและเร็ว แต่ความจริงมันต้องการทั้งกลยุทธ์ ความรู้ และการวิเคราะห์ การสร้างรายได้ผ่านออนไลน์ต้องอาศัยการศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภค การแข่งขันในตลาด และการปรับตัวตามเทรนด์ การหวังว่าทำแค่แป๊บเดียวแล้วรวยเป็นเรื่องเข้าใจผิดอย่างมาก ทุกความสำเร็จต้องใช้เวลาความมุ่งมั่น และการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง และข้อ 14 แค่ทำคอนเทนต์แป๊บเดียวเดี๋ยวก็รวย การสร้างคอนเทนต์อาจดูง่าย แต่ความจริงต้องอาศัยทั้งความคิดสร้างสรรค์ การวางแผน และความสม่ำเสมอ การหวังว่าทำคอนเทนต์เพียงครั้งเดียวแล้วจะรวยทันทีเป็นความเข้าใจผิด การดึงดูดผู้ชมและสร้างรายได้จากคอนเทนต์ต้องใช้เวลา การพัฒนา และการปรับตัวให้เข้ากับเทรนด์ การทำแค่แป๊บเดียวไม่มีทางพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง Passive Income อาจไม่ง่ายอย่างที่คิด แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำไม่ได้ ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากความพยายาม ความรู้ และความอดทน อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่หรือเรียนรู้สิ่งใหม่สิ่งใหม่ เส้นทางนี้อาจยาก แต่ผลลัพธ์คุ้มค่าเสมอ